FarmdayVlog โดยบ้านและสวน Garden and Farm รายการที่ 9 จะพาคุณไปตามติดชีวิต 1 วันของ farmer รุ่นใหม่ที่ใครหลาย ๆ คนอยากเป็นแบบพวกเขากันครับ สวัสดีครับพี่ตั้มครับ
ครับสวัสดีครับผม
วันนี้ได้กลับมาเจอพี่ตั้มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้ได้เคยเจอกันมาบ้างแล้ว
ครับ
วันนี้มาที่เพชรบูรณ์นะครับทุกคนพาทุกคนมาสูดอากาศที่บริสุทธิ์ขับรถมาจากกรุงเทพแป๊บๆเนี่ยได้มาเจอกับพื้นที่ฮิวใจครับทุกคนเราอยู่กับพี่ตั้มนะครับซึ่งพี่ตั้มเป็นเจ้าของพิลาฟาร์มสตูดิโอโหนี่คือพื้นที่ของการชาร์จแบตจริงๆนะฮะธรรมชาติวิวของเทือกเขาเพชรบูรณ์เนาะ
ครับ เทือกเขาเพชรบูรณ์ใช่ครับ
ใช่ไหมครับแล้วก็ที่พักเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนใคร อยากถามพี่ตั้มก่อนเลยว่าจุดเริ่มต้นของการเป็นพื้นที่ตรงเนี้ยพิลาฟาร์มสตูดิโอมันเกิดขึ้นได้ไงครับพี่
ครับก็ย้อนกลับไปเมื่อ 4 ปีที่แล้วนะเปิดร้านตัดสูทเล็กๆอยู่ที่สุขุมวิท
อืม
95 ก็ช่วง 4 ปีที่แล้วเนาะช่วงที่หลายๆคนก็เจอวิกฤตร่วมกันอย่างเงี้ยก็ได้มีโอกาสกลับมาที่ตรงเนี้ยเป็นบ้านเกิดเป็นทุ่งนา
อืม อ๋อ
เป็นการปลูกข้าวปลูกพืชพันธุ์การเกษตรหลากหลายอย่างเลยก็ได้ปรับแบรนด์เสื้อผ้าที่ชื่อพิลาสตูดิโอมาเป็นวิสาหกิจชุมชนพิลาฟาร์มสตูดิโอครับ
ครับ อ่า
เลยคิดว่าเนี่ยแหละน่าจะเป็น จุดเริ่มต้นครั้งใหม่ก็เลยออกมาเป็นฟาร์มที่ใส่ดีไซน์เข้าไปให้ด้วยอะไรเงี้ยครับผม
อ่าไม่ได้ใส่ดีไซน์น้อยๆนะครับแต่เป็นฟาร์มที่มีดีไซน์ทุกจุดจริงๆผมเชื่อว่าถ้าเกิดใครเป็นคนที่ชอบเรื่องของการดีไซน์การออกแบบงาน art เนี่ยเข้ามาเราจะเห็นได้ว่าความเป็นเกษตรกับความเป็นดีไซน์มันไปด้วยกันได้และอย่างที่เราทราบกันมานะครับว่าพี่ตั้มเนี่ยเขาเป็นคนเริ่มต้นวิสาหกิจชุมชนพิลาฟาร์มด้วย
ครับ
ใช่ไหมครับจุดเริ่มต้นตรงเนี้ยเกิดขึ้นได้ยังไงครับ
เราเดินทางมาเยอะใช่ไหมครับวันหนึ่งเรากลับมาบ้านเราเลยอยากทำบ้านของเราให้น่าอยู่
อืม ครับ
โดยให้คนในชุมชนของเราเนี่ยช่วยกัน
อ่า
พัฒนาพื้นที่แล้วก็ปรับปรุงพัฒนาพื้นที่ให้เป็นจุดท่องเที่ยวให้ได้เลยรวมกลุ่มเป็นวิสาหกิจชุมชนแทนที่จะรวมกลุ่มเป็นรูปแบบอื่นเพื่อที่ว่าจะให้ทุกคนเนี่ยมีส่วนร่วม
อืม เราเป็นคนรุ่นใหม่เนาะตัวแทนคนรุ่นใหม่พอกลับมาในพื้นที่มันก็จะดีกว่าไหมถ้าเราสามารถรวบรวมคนในชุมชนไม่ว่าจะเป็นพ่อพ่อแม่แม่ใช่ไหมครับแล้วก็เอาองค์ความรู้ต่างๆที่พวกเขามีเนี่ยเอามาพัฒนาต่อยอด
ครับ ครับ
แล้วโปรเจกต์ของเราที่เราทำวิสาหกิจชุมชนเรามีสินค้าอะไรบ้างครับ
ครับจุดเริ่มต้นเลยเนี่ยเราข้าวเนาะที่นี่ก็จะปลูกข้าวเป็นหลักมีข้าวหลายสายพันธุ์เลยเป็นข้าวนากับข้าวไร่
อืม ครับ อืม
อย่างถ้าเป็นข้าวสีสีที่เป็นข้าวอัตลักษณ์ของเพชรบูรณ์ก็คืออย่างข้าวลืมผัวข้าวเหนียวอะไรเงี้ยครับผมฮะมีข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าวหอมมะลิอะไรเงี้ยอย่างอื่นๆก็จะเป็นมะขามก็จะมีมะขามแปรรูป
อ่าครับ อืม อืม อ๋อขามเพชรบูรณ์ใช่ไหมดังๆอยู่แล้ว
ใช่ใช่มาเพชรบูรณ์ก็เป็นสินค้า GI เหมือนกัน
ครับ
ก็มะขามเพชรบูรณ์ก็มีการแปรรูปใช้งานดีไซน์เล็กๆเป็นกิมมิค
ครับอืม
เข้าไปในการปรับปรุงผลิตภัณฑ์ที่เป็นสินค้าโอท็อปเดิมๆที่เราเคยเห็น
เอาจากสินค้าเดิมๆของในชุมชนเอามาพัฒนาต่อยอดให้มีความน่าสนใจแล้วก็เพิ่มมูลค่าให้กับคนในชุมชนได้วันวันหนึ่งของพี่ตั้มอะครับจากคนที่เคยเป็นดีไซเนอร์ก็น่าจะทำงานอยู่ในห้องเสื้อผ้าเนาะ
ใช่ ใช่ ฮะ ครับ
แต่วันนี้เราเหมือนเป็นทั้งดีไซเนอร์เป็นทั้งเกษตรกรเป็นทั้ง smart farmer คนรุ่นใหม่แล้ว หนึ่งวันของพี่ตั้มพี่ตั้มต้องทำอะไรบ้างฮะ
หนึ่งวันไม่เหงาครับอย่างที่บอกว่า
ครับ
เป็นดีไซเนอร์ใช่ไหมครับเราทำงานอยู่ในสตูดิโอสี่เหลี่ยมแต่พอมาทำฟาร์มเนี่ยเราเป็นฟาร์มสตูดิโอเป็นสตูดิโอของเรามันเปิดกว้างขึ้นเป็นทุ่งนาก็จะตื่นเช้าเป็นพิเศษเพราะที่นี่อากาศค่อนข้างดี
อืม อืม ครับ
มีตั้งแต่คอกม้า
มีม้าด้วย
ใช่ใช่ท้ายฟาร์มจะมีคอกม้าอะไรเงี้ยครับผมฮะรวมถึงแปลงผักแม่แม่ป้าป้านี่แหละที่เขา
ครับ
เก็บเกี่ยว
ครับ
แล้วมาประกอบเป็นอาหารให้กับลูกค้าที่มาท่องเที่ยวที่เรามาใช้บริการที่คาเฟ่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
รวมถึงก็มีทีมน้องๆที่อยู่ในหมู่บ้านมีการดูแลลูกค้าที่เป็นนักท่องเที่ยวมีคาเฟ่มีร้านกาแฟอะไรเงี้ยครับเขาก็พัฒนาอาชีพวันหนึ่งก็ได้ทำงานร่วมกับทีมงานแล้วก็กับพื้นที่ไปในตัว
อืม ครับ เดี๋ยววันนี้ผมอาสาเป็นลูกมือพี่ตั้มมาช่วยดูแลกิจการของพิลาฟาร์มแล้วกัน
ครับ ได้ยกให้เลย <laughs> ยกให้เลย
ถือหุ้น 50% งั้นกิจกรรมวันนี้ที่ผมพอจะช่วยได้มีอะไรบ้างครับพี่
ครับกิจกรรมแรกของวันก็คือเดี๋ยวเราต้องไปเอาข้าวสาร
ครับ
ครับผมฮะจากเกษตรกร
อืม
ก็คือเป็นยุ้งข้าวนะครับผมเพื่อที่จะเอามาเป็นประกอบเป็นอาหารแล้วก็เพื่อไว้ใช้ในฟาร์มอะไรเงี้ยครับผมฮะ
อืม โอเค
ขนข้าวสาร
งั้นเดี๋ยวผมจะให้พี่ตั้มได้ลองขับ Isuzu D-Max Pick Up คู่ใจเกษตรกรครับ
ครับ
คันนี้จุของได้เยอะ
ครับ
ออกตัวแบบเร็วมากเดี๋ยวลองดูว่าพี่ตั้มจะชอบไหม
ได้เลยครับ
โอเคไหมครับ
โอเคครับผมฮะ
งั้นเราไปกัน พี่ตั้มครับวันนี้ทั้งวันเลยได้ลองขับ
ครับ
Isuzu D-Max แล้วเป็นยังไงบ้างครับพี่
โหสมรรถนะดีมากหนึบแน่นแล้วก็เป็นรุ่นเกียร์ออโต้ด้วยก็คือแรงส่งแล้วก็กำลังเขาดีมากๆแล้ววันนี้เหมือนเราไปหลายที่ด้วยครับ
ครับ ครับ
เห็นเลยว่าประหยัดน้ำมันสุดๆ <laughs> ชอบมากครับชอบครับ
ใช่ไหมเวลาที่แบบว่าขับไปตามทางความยึดเกาะถนนเป็นไงบ้างครับ
ฮะ ฮะ โอ้แน่นแน่นยึดเกาะถนนได้ดีแล้วรวมถึงวันนี้เรามาขนข้าวเนาะซึ่งมีน้ำหนักเยอะแล้วชอบตรงที่เขาเป็นแฟลต
ครับ flat deck ใช่ไหม
กระบะเขาแฟลตปกติรถกระบะที่ผมใช้อยู่มันจะมีซุ้มล้อใช่ไหมฮะมันจะทำให้การขนส่งหรือบรรจุของมันได้น้อย
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยได้เยอะเลยทีเดียวชอบ
ทำงานเวลาจะยกของขึ้นยกของลงอะมันสะดวกมากขึ้นนะใช่เลยครับพี่ตั้ม
<laughs> เออ ฮะ ง่ายมันเปิด3 ทาง
Pick Up Isuzu D-Max นะครับเขาออกแบบมาเป็น Flat Deck ครับท้ายกระบะพื้นเรียบเราสามารถเปิดได้จากทั้ง 3 ด้านเลยครับขนของก็ได้เยอะขึ้นแล้วก็ขนของได้ง่ายขึ้นนะครับ Isuzu D-Max เนี่ยดีจริงเกาะถนนทนประหยัดคุ้มจริงๆครับไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไมถึงเป็นรถขวัญใจเกษตรกรหลายๆบ้านครับสำหรับใครที่อยากจะสัมผัส Isuzu D-Max คันนี้นะครับหรือว่าอยากจะหาไอเดียต่อยอดให้มากกว่าการขนของเนี่ยสามารถไปดูไอเดียกันได้ครับที่งานบ้านและสวนแฟร์ Living Festival นะครับ พี่ตั้มครับ
ครับ
จากการที่เราเปลี่ยนแปลงชีวิตแฟชั่นดีไซเนอร์มาสู่
ครับ
farmer เกษตรกรรุ่นใหม่ พอมาถึงวันนี้แล้วเนี่ย พี่ตั้มคิดว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นมันยังคุ้มค่าอยู่ไหมครับ
ครับ คุ้มค่ามาก หมาย <laughs> ถึงว่าเดิมทีเราอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมเนาะแล้วเราก็วิ่งหาแรงบันดาลใจต้องเอาตัวเองออกไปข้างหน้าหาแรงบันดาลใจตัวนี้เนี่ยมาทำเกี่ยวกับฟาร์มเนี่ย
ครับ
มันได้ออกทุกวัน ได้ไปพบเจอหลายๆคนรวมถึงลูกค้าด้วยรวมถึงอยู่กับธรรมชาติด้วยใช้ทักษะหลายๆอย่างมารวมกันในพื้นที่ของฟาร์มเราให้เกิดประโยชน์ให้เกิดมูลค่าขึ้นเนี่ยถือว่าเป็นการตัดสินใจที่คุ้มค่าครับได้กลับบ้านด้วยอะไรเงี้ย
ครับ ครับ สุดท้ายหลายๆคนก็อยากจะกลับไปหาอะไรทำที่บ้านเหมือนกันเนาะ
ใช่ ถูกต้องครับผมฮะ
ถ้าอยากให้ฝากถึงคนรุ่นใหม่ที่อยากจะกลับบ้านไปแล้วก็มาเป็น farmer เป็นเกษตรกรรุ่นใหม่บ้างอยากจะบอกอะไรกับพวกเขาบ้างครับ
ครับผมฮะ ครับ ผมเชื่อว่าในทุกชุมชนในทุกหมู่บ้านนะครับมีวัตถุดิบแล้วก็มีของดีอยู่รอบกายแน่นอนสำหรับใครที่มีความคิดอยากจะกลับบ้านนะครับอยากให้มองเห็นคุณค่าที่มีอยู่ในหมู่บ้านของท่านแล้วผมเชื่อว่าในนั้นเนี่ยจะมีสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็สามารถสร้างมูลค่าในภาคการเกษตรร่วมกันได้ครับ
กลับไปหาสิ่งดีๆที่อยู่ในบ้านเกิดของตัวเองได้เหมือนที่พิลาฟาร์มสตูดิโอโดยพี่ตั้มได้ทำให้เห็นแล้วว่าเราสามารถทำให้สิ่งที่เราวาดสิ่งที่เราคิดไว้กลายเป็นความจริงได้
ใช่ ครับ ครับ
ในวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ตั้มพิลาฟาร์มมากๆนะครับ
ครับขอบคุณมากครับผม
และนี่คือทั้งหมดของ Farm Day Walk นะครับตามติดชีวิตของเกษตรกรที่ใครหลายๆคนอยากจะใช้ชีวิตแบบพวกเขาหวังว่าเรื่องราวของบุคคลต่างๆที่เราได้พาไปพบเจอจะเป็นทั้งไอเดียเป็นทั้งแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณเห็นได้ว่าถ้าเกิดคุณมีความตั้งใจไม่ว่าอะไรก็เป็นไปได้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ตั้มจากพิลาฟาร์มสตูดิโอ
ขอบคุณครับผม
ที่มาแบ่งปันเรื่องราวให้กับเราในวันนี้นะครับเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับบ๊ายบายครับ